กูกลับมาเล่น อี พี สอง กลับมาเล่นครั้งสองครั้งสองรู้ไหมทำไม รู้ไหมทำไมถึงกลับมาเล่นครั้งสอง ขี้เกียจ เอา โอ้ย กดข้ามตรงไหน นี่นี่นี่รอยเลือดนี่นี่รอยเลือดของคุณครูนี่ ไหนว่าเรานั่งตรงไหนเราเป็นเด็กดี อีเด็กดี เด็กดีชอบแก้ไขส่วนเด็กจังไร ชอบแก้ผ้า เด็กจังไรไง ช้ำหยวดโยงเยียน เย่เย่เฮ้ยเก้าอี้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  เรียบร้อยมึงเสร็จ จะไม่ลุกไปไหน จะไม่ลุกไปไหน อุ้ย มันเก็บไม่ได้เออเก็บได้แล้ว อุ้ยโดนัท แพนเค้ก ไปโรงเรียนไปโรงเรียนเราเป็นเด็กดี เด็กดีเกิน ทุกคนเป็นเด็กดี ทุกคนเป็นเด็กดี เข้าใจไหม เด็กดี โหได้อันเดียวเลย ถ้าไม่ทันเราจะโดนตี บางอย่าง สวัสดีครู ครูครู สวัสดีครูสวัสดีครู ไหนว่าที่นั่งเรา โหเป็นเด็กดื้อว่ะ เด็กดื้อโดนอะไร ครูห้ามตีนะ มันผิดเออกฎหมาย แปลภาษาดิ ติดตามหดกล้อง เปิดดี โหวตให้ข้าม แม่ไม่รู้ด้วย กลัว กลัว โอ้โห ปรับผิด โอ้ยไม่สนุกเลยอะแบบนี้นี่ โอเค อุ้ย ได้เดินแบบอิสระแล้ว ไงเด็กดี เด็กดีแล้วเด็กดี ไหนดูเด็กดีหน่อย ชื่ออะไร โอ้โห อ่านยากมากไปอ่าน เด็กดี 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 นักเรียน เก็บ เก็บ เก็บปิกัสโซ นักเรียน ครูกำลังมา เฮ้ย รีบกลับไปนั่งที่ กลับนั่งที่ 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 อืม อร่อย อร่อย อร่อยทั้งนั้นเลย บอกครูดีกว่า บอกครู เราต้องเก็บ เราต้องไม่บอก เราต้องเก็บครู โอ้โห เก็บไว้เป็นความลับแล้วกัน นักเรียน ครูครูตีเด็กอะผิดกฎหมายนะนี่ โหวตให้ข้ามแล้วกัน ขี้เกียจ คือเกมนี้นะต้องเล่นหลายๆ อี พี รู้ไหมทำไม มันสนุก ไม่สนุกให้ตบ ตะระตะตะตะระตะตะ อะไร โรงอาหาร โอ้ยไม่มีอะไรหรอก ยังไงต้องสำรวจโรงเรียนก่อน ต้องการอาหาร ไปที่โรงอาหาร ใครมีกุญแจหนีที่เปิดน้อย ฉันคิดว่ากุญแจสีฟ้า จริงๆ ต้องการสีกุญแจสีฟ้า ข้างในมีเบอร์เกอร์ ใช้พลังจิตไม่ได้ โหวตให้ เฮ้ยเผลอเผลอ โอ้ยเกือบ ฟิวจะสัตว์ ตาตาตา อึบขังตัวเองไว้ล็อกเกอร์ขังไม่ได้ เออรับก็ได้รับก็ได้ คือขายไหมเออเปิดดีมีกุญแจ จรวดนี่ทำอะไรได้ พุ่งทะยานเอาเอาไว้หนีดีกว่าไว้หนี อึ๊บ ประวัติศาสตร์ดีกว่า วิทยาเราไม่เคยไปประวัติศาสตร์นะ ไปที่ห้องเรียน โอเค แม่มีภาษาไทยแปลให้ด้วย โอ้โหมาเรียนกับครูคนเดิมเลย ครูแก่ๆนักเรียน นักเรียน อ่านไม่ออกหรอก นักเรียน สามสิบนาทีผ่านไป ครูสอนเสร็จยังเนาะ แม่ม นี่กอมบี้กอมบี้กอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ เอ้ยตกใจอะซอมบี้เจอซอมบี้ครูอะครูไงดีอะเจอซอมบี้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  ยอก หนึ่งร้อยหก อุ้ยไฟดับ เฮ้ยเราต้องเก็บ ขึ้นรถ เฮ้ยไงต่อดีวะ เฮ้ยซอมบี้ ซอมบี้ ขึ้นไปข้างบนใช่ไหม เฮ้ยต้องพิงเก้าอี้แล้วเก้าอี้ เอาทางออกจากห้องเรียนได้ยินแล้ว โอ้โหแม่ปิด <laughs> ล็อกไปเลย เอามันวาร์ปขึ้นมาโอ้โหน่าจะเก้าอี้ เฮ้ยช่วยด้วย เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยหน่อย เฮ้ยช่วยกันหน่อย โอเครอดแล้วโหวตโหวตโหวตให้ข้าม เอาอันนี้เอาอันนี้อันนี้ ช่วยกันหยิบช่วยกันหยิบ โอเคเปิดแล้วเปิดแล้วไปไปไป ไปไปแล้ว วายซอมบี้ โอ้โหไม่อยากเชื่อเลย ครูใหญ่ครูใหญ่แคท ครูใหญ่แคทต้องตายต้องรอด โหวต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  โหวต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  เก้าอี้ เก้าอี้ไม่นะเก้าอี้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  ต้องการเก้าอี้ ต้องการเก้าอี้ต้องการเก้าอี้ ต้องการเก้าอี้ต้องการเก้าอี้ อะไรอ่านไม่ออกหรอก ไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยมันกำลังจะไปเอาเก้าอี้กัน เปิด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  เปิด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 เร็วๆ Open the door ใช่ไหมเนาะ เปิดเปิดเปิด เร็วๆไม่กลัวหรอก อุ้ย จะปิดทำไม เอออย่างงี้ดีกว่าไปง่ายดี ไปไปกัน เอออย่างงี้ก็สบายแหละ อ้าว ครูใหญ่กำลังโดนติดเชื้อเราต้องฆ่าครูใหญ่ โหวตโหวตโหวตให้ข้าม อ้าว บักบัก อุ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย อันเดิม อันเดิม อันเดิมมาแล้วไง อันเดิมเลย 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 โหดีนะที่เป็น เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย โดนัลด์ทรัมป์คนเดิม ไอ้ขาวอันเดิมอะ เราจะหลวดไว้ทำไม เออทางออกก่อน ติดเก้าอี้ ติดเก้าอี้ หาตู้เก็บของ ก็ช่วยกันอยู่นี่ เอ้ย วาร์ปกันไปหน่อย เอ้ย มันออกไม่ได้ดิ โอ้ย วาร์ปกันไปหน่อย เออ ออกได้ละ ติดงี้ออกไงอะ โอ้ย อุ้ย ออกไม่ได้ จบแล้ว เออ ซ่อนใต้โต๊ะนี่แหละ ปลอดภัยดี เออ ถูกวับ เออ ถูกวับมาสักที อุ้ย เก้าอี้ เก้าอี้ เรียบร้อย <laughs> ได้แล้ว เกือบตาย ตุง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 สาวคู อ้าว เก้าอี้หาย เฮ้ย เก้าอี้หาย สี่ชั่วโมงต่อมา ต้องไปซ่อนในห้องน้ำแน่ๆ ตามสเต็ป โหวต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  จังหายก็ไม่ทำให้หรอก เก็บไปใช้กับตัวเองดีกว่า นี่เนี่ย ช่วยกัน ปุ้ง ปง ปัง ปุ้ง พาลงจะมาดูนะ โอ้โห ซ่อน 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 ประตูเปิดเข้าไป เราเน้นเรื่องความปลอดภัย อ๋อ เขาไม่เจอบั๊กตัวเองปิดประตูอีกนะ โอ้ทีนี้เก้าอี้ก็หายอ่ะ ไม่รู้เป็นไปได้ไง โอ้ย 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 อ่านไม่ออกหรอก เร็วนี้มีอะไรบ้าง พวกเสียม เออทำงานไปเลยนะ โอเคเสร็จแล้วหิวตัวเองพอ ปล่อยให้เพื่อนทำงานไป เอาถึงเวลาค่อยจัดการ เฮ้ยมันโดนตำรวจยิงแล้ว ตาตาตาฉากจบตำรวจ เออแล้วไง ไปเอาเก้าอี้ กุญแจต้องเป็นของฉันกุญแจกุญแจไม่กุญแจโดนแย่ง ตอนนี้ กุญแจโดนแย่งไม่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  นี่เราต้องตามตำรวจไปจริงเหรอ เดี๋ยวบอกให้เข้าบอกให้ออกอยู่นั่นแหละ อ่านไม่ออกอ่ะคุณกำลังเดินทางไป อะไรสักอย่าง เป็นการถ่ายคลิปที่ออกเดินทางไปในตัว อะไรเนี่ย อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยเข้าห้องน้ำ เราไม่หิว หิวเว้ยเราหิว เราไม่หิว เอ็ดเวิร์ดไปเถอะ อะไรเนี่ยเรา ยังไง นี่เป็นเรื่องนี้คุณใหญ่ คุณ มอบโดนัทให้ เราต้องไปไหนนี่ โอ้ยเพื่อนหาย อุ้ยโดนซอมบี้ลุม กระโดดลงหิว หิวหิว หิวเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณตายเรียบร้อยตาย เป็นซอมบี้เฝ้าสุสาน ชุบชีวิตให้เองแหละ เกมพาสกลับมาเป็นซอมบี้ไม่เอา คุณเลยชีวิตหนึ่งอีกหนึ่งชีวิต เดี๋ยวเพื่อนก็ช่วยเองอะ ถ้าเพื่อนไม่ตายนะ เห็นไหมเพื่อนช่วยแล้ว ตอนนี้ต้องใช้ชีวิตให้คุ้ม ทางนี้ปลอดภัยกว่า เอ้า เผลอ โอ้โห ตายจริงเลยทีนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ